คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณผู้ฟังเคยพบว่าตัวเองมีอาการติดสุขบ้างไหมคะ อาการติดสุขคืออะไรคะ อาการติดสุขคืออาการที่คนเรานั้นค่ะ รู้สึกว่าเราต้องหาอะไรทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่ตลอดเวลาค่ะ อยู่กับความเพลิดเพลิน อยู่กับความบันเทิง ไม่ว่าจะเอามือถือค่ะ ขึ้นมาดูนะคะ แหล่งช้อปปิ้ง ดูหนังฟังเพลง บางคนก็จะเล่นโซเชียล ถ้าเป็นเด็กๆค่ะ ก็อาจจะมีการเล่นเกมหนุ่มสาวด้วยนะคะ เล่นเกมตลอดเวลา มีการแชทกันนะคะ ไม่ปล่อยให้เวลานั้นว่างไปเลยค่ะ เพื่อให้เรานั้นนะคะ รู้สึกว่าชีวิตเราจะต้องมีความสุขอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขณะที่คนเรามีความสุขนะคะ ง่ายๆเลยก็คือร่างกายคนเราจะหลั่งสารเคมีออกมาตัวหนึ่งค่ะ สารนี้เรียกว่าเป็นสารโดปามีนค่ะ โดปามีนเนี่ยเรียกง่ายๆนะคะ มันเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งในสมองค่ะ ร่างกายของเราสามารถผลิตได้เองตามธรรมชาตินะคะ เวลาโดปามีนหลั่งออกมาแล้วค่ะ มันจะทำให้ร่างกายมีความตื่นตัวค่ะ กระฉับกระเฉง ไวต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆรอบตัว ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โห เราพึงพอใจจังนะคะ รู้สึกสนุก มันรู้สึกเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เราอยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าโดปามีนมันมีมากเกินไปค่ะ มันก็อาจจะทำให้เรานะคะ เกิดอาการที่ติดความสุขได้เช่นเดียวกัน เพราะมันต้องคอยกระตุ้นสมองค่ะ ให้รู้สึกว่าจะต้องมีสิ่งเร้าที่ทำให้เราต้องตื่นตัวขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเห็นนะคะ บางทีการที่เราเล่นเกม เดินช้อปปิ้ง หรือว่าที่เราดูโซเชียลมีเดียกันตลอดเวลาค่ะ ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่าการฟังเพลง การดูคน cover คนเต้นตลอดเวลา บางครั้งค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ดู มันจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดค่ะ ฉุนเฉียว ไม่มีสมาธิ นอนไม่หลับก็ได้ เพราะว่าหัวสมองเรายังตื่นตัวอยู่นะคะ ถ้าเป็นอาการเช่นนี้ค่ะ แล้วเราทำติดต่อกันหลายวัน หลายชั่วโมง และทำซ้ำๆบ่อยๆเป็นประจำด้วยนะคะ มันจะเกิดอาการเรียกว่าเป็นการเสพติดความสุขค่ะ ซึ่งถ้าอาการเสพติดความสุขเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้เรามีปัญหาต่างๆตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าร่างกายผลิตสารที่เรียกว่าเป็นโดปามีนเนี่ยค่ะ ออกมามากเกินไป อาจจะเกิดภาวะความผิดปกติทางด้านสุขภาพกายสุขภาพจิตได้ จริงๆในกรณีที่สารโดปามีนมันผลิตน้อยเกินไปนะคะ ตรงข้ามขั้วเลยค่ะ ก็คืออาจจะทำให้คนคนนั้นมีภาวะของซึมเศร้าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนค่ะ ก็เลยจะใช้วิธีการของการทำกิจกรรมหรือทำเรื่องราวต่างๆ ทำให้รู้สึกว่าชีวิตต้องมีสีสันอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้สารสื่อประสาทหลั่งออกมาก็คือเป็นสารแห่งความสุขนะคะ แต่ถ้าผลิตมากเกินแล้วปล่อยไปนานๆ มันจะทำให้เราต้องพึ่งค่ะ สิ่งเร้าหรือว่าสิ่งที่เรา ทำให้เราเกิดความสุขเนี่ยอยู่ตลอดเวลาตรงนั้น กิจกรรมนั้นเนี่ยเราต้องทำซ้ำๆตลอด เพราะไม่งั้นแล้วค่ะ ร่างกายจะเสียสมดุล แล้วก็เสร็จแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันเกิดอาการซึมหรือเกิดอาการเบื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ ยุคปัจจุบันนี้ค่ะ จะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเราจะทำเรื่องของโดพามีนดีท็อกซ์ โดพามีนดีท็อกซ์คืออะไร โดพามีนดีท็อกซ์นี้นะคะ เป็นเทรนด์สุขภาพค่ะของวัยทำงานในต่างประเทศค่ะ การทำโดปามีนดีท็อกซ์เนี่ยจะช่วยลดค่ะละเลิกจากกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขได้เพียงชั่วคราวนะคะ แล้วก็สามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาของสุขภาพจิตของเราได้นะคะ เพราะมีการทดลองนะคะ แล้วก็ข้อมูลค่ะจากดร.คาเมซอนเซพรา ซึ่งเป็นจิตแพทย์นะคะในแคลิฟอร์เนียค่ะ เป็นผู้คิดค้นเทคนิคโดพามีนดีท็อกซ์ค่ะ โดยระบุว่า เขาเนี่ยจะใช้เทคนิคนี้นะคะ ให้กับคนที่เหมือนกับมีอาการเสพติดจากสิ่งเร้าบางอย่าง เสพติดสิ่งเร้าไม่ใช่หมายถึงว่าเสพยาเสพติดนะคะ เช่น บางคนแบบแป๊บๆเดี๋ยวจะต้องหยิบมือถือมาดูอีกละ เอามือถือมาเล่นอีกละนะคะ หรือต้องเล่นเกมตลอดเวลา คือรู้สึกว่าจะต้องติดสิ่งของอะไรสักอย่างค่ะ บางคนอาจจะติดในเรื่องของการเล่นเกม แป๊บหนึ่งจะต้องหยิบเกมขึ้นมาเล่นนะคะ บางคนอาจจะติดในเรื่องของการดูหนัง บางคนติดในเรื่องของการดูโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะฉะนั้นหลักของโดปามีนดีท็อกซ์ค่ะ บอกว่าคนเราควรจะอยู่กับความเหงาหรือความเบื่อด้วย หรือเราน่าจะทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ ไม่ใช่ทำกิจกรรมเพียงกิจกรรมเดียว เพราะไม่เช่นนั้นค่ะ โดปามีนเนี่ยจะหลั่งออกมารวดเร็วมากค่ะ และมันจะทำให้การหลั่งที่มันเกินพอดีเนี่ย เราเองค่ะจะเป็นคนที่เสียสมาธิหลุดโฟกัส อารมณ์เสียได้ง่าย เพราะว่าสมองเสียสมดุลค่ะ พฤติกรรมนะคะหรือกิจกรรมค่ะที่โดพามีนเนี่ยมันจะหลั่งมากเกินไปนะคะได้แก่อะไรบ้างเพื่อแต่ละท่านเองนะคะจะได้ลองตรวจสอบตัวเองดูนะคะว่าเอ๊ะเรามีพฤติกรรมที่เรียกว่าติดสุขแบบนี้มากน้อยแค่ไหนเพื่อเราจะได้ทำโดปามีนดีท็อกซ์กันนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือ1ค่ะกินมากค่ะกินตามอารมณ์ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะจะเป็นการติดพวกคาเฟอีนทั้งหลายหรือว่าติดน้ำตาลติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะบางคนบอกว่าโอ้โหไม่ได้ละขาดน้ำตาลต้องไปหาอะไรหวานๆกินนะคะแป๊บๆก็ต้องหาอะไรหวานๆกินคือจะบอกว่าของหวานเยียวยาทุกสิ่งได้เพราะฉะนั้นถ้าเราติดมากเกินไปกินทุกครั้งก็ดูดีมีความสุขนะคะแต่ถ้าขาดขึ้นมาเราจะเริ่มอารมณ์ที่จะหงุดหงิดขึ้นมาได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่2ค่ะการเล่นค่ะโซเชียลมีเดียหรือเล่นเกมมากเกินไปค่ะ การอยู่ในโลกโซเชียลท่องโลกโซเชียลมากเกินไปมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมีอะไรตื่นตาตื่นใจมากหรือแม้กระทั่งเด็กที่เล่นเกมค่ะจะมีความรู้สึกตื่นตัวเพราะว่าโอ้โหตัวก็ขยับไปด้วยนะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเอาชนะเกมนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะสารโดพามีนก็จะถูกหลั่งขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็กระตุ้นการหลั่งของสารนี้ขึ้นมาตลอดเช่นเดียวกัน พอๆกันค่ะกับเรื่องของการพนันค่ะคนที่เล่นพนันกับการช้อปปิ้งบางทีค่ะเล่นไปเล่นมาจนลืมเวลาไปแล้วนะคะว่าหมดไปแล้ว1คืนค่ะบางคนอยู่ในห้องค่ะที่เรียกว่าเล่นพนันกันหรือว่าอยู่ในห้างค่ะที่เราเดินช้อปปิ้งนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใส่นาฬิกาไว้ถ้าเราไม่ได้ดูนะคะเวลาในมือถือเราอาจเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งนั้นนะคะที่เราเรียกว่าบางคนมีอาการ shopping mania ค่ะคือว่าสนุกกับการช้อปปิ้งมากหรือคลั่งไคล้กับการช้อปปิ้งโดยที่โอ้โหติดการช้อปปิ้งไม่ช็อปไม่ได้นะคะตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเพลิดเพลินเกินไปและกระทบค่ะกับเรื่องของสุขภาพจิตเราได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะบางคนเขาเรียกว่าจะเป็นคนที่หมกมุ่นค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองหรือการดูค่ะพวกหนังโป๊นะคะหรือหนังลามกทั้งหลายหลายๆคนถ้าหมกมุ่นกับตรงนี้มากเกินไปแล้วก็อยู่กับกิจกรรมเรื่องเพศมากเกินไปมันเหมือนกับว่าเราจะมีความสุขนะคะแต่จริงๆแล้วค่ะผลกระทบที่ตามมาค่ะมันอาจจะมีผลกระทบบานปลายกับตัวเราได้เช่นเดียวกันเรียกว่าเป็นเรื่องของการติดเรื่องเพศนะคะติดความสุขค่ะของการที่จะต้องคอยย้ำคอยหมกมุ่นกับการดูเรื่องพวกนี้ตลอดเวลานะคะ การที่บางคนค่ะจะมีความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจค่ะกับการทำอะไรแปลกใหม่ที่ฉาบฉวยอยู่ตลอดเวลานะคะการทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดมันก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นนะคะรู้สึกว่าหัวใจเนี่ยโหสูบฉีดตลอดเวลาเลยตรงนี้มันเป็นการค่ะกระตุ้นการหลั่งของโดพามีนออกมาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน หรือค่ะบางคนค่ะเป็นในเรื่องของการติดยาค่ะ โดยเฉพาะยาคลายเครียดค่ะ เครียดปุ๊บ โอ๊ย ฉันเครียดแล้ว เอายามากินดีกว่า ขอคุณหมอ หรือบางคนอาจจะรักษาอยู่ แต่รู้สึกว่าตัวเองจะพึ่งพิงในเรื่องของยา ตัวยาเองนะคะ ก็จะปรับค่ะ การทำงานของสารสื่อเคมีในสมอง แต่ถ้าเราพึ่งยาบ่อยๆ ก็กลายเป็นว่าเราต้องติดยา ไม่มีไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ เราเองคงจะต้องเริ่มต้นแล้วนะคะ ถ้าใครที่เกิดพฤติกรรมแบบนี้ เราควรจะต้องเริ่มวิธีการที่เรียกว่าเป็นโดปามีนดีท็อกซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นนะคะ อาจจะตั้งเป้าหมายแยกตัวเองออกจากเรื่องที่เราติด แล้วเราทำกิจกรรมนั้นซ้ำๆอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้ลดความไวค่ะ ของสารโดปามีนนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วการลดความไวของสารโดปามีนเนี้ยค่ะ มันจะช่วยค่ะทำให้อารมณ์ที่หุนหันพลันแล่นของเราเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะ และตัวเราค่ะอาจจะทำให้เรามีความสุขในรูปแบบอื่นๆค่ะ โดยการปรับวิถีชีวิตให้ช้าลงนะคะ ทำกิจกรรมอื่นๆแทน ที่เป็นกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกเราสุขสบายๆ เรียกว่าทำอะไรชิลๆนะคะ จัดบ้านจัดสวนอยู่กับธรรมชาติวาดรูป เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วเพลินค่ะ แต่ไม่ใช่เป็นลักษณะของที่เราจะต้องแบบรู้สึกว่าเราสุขแบบสุขฉาบฉวย หรือว่าต้องดูความสุขแบบหวือหวาตลอดเวลานะคะ มันมีกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้เราได้เพลิดเพลิน ที่ทำให้เราได้นิ่ง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าความสุขมันเป็นความสุขที่คงเก็บได้นาน เป็นความสุขเล็กๆค่ะ แต่ความสุขนั้นต่อเนื่องได้นาน แบบนี้ล่ะค่ะ ตัวของโดพามีนของเราก็จะค่อยๆปรับสมดุลและอยู่กับความสุขนะคะ ได้อย่างดี แล้วก็ไม่ได้มีผลกับสุขภาพจิตของคนเราค่ะ ในครั้งหน้านะคะ พอพูดถึงเรื่องความสุขแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งที่ตรงข้ามกันกับความสุขเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือในเรื่องของความเบื่อค่ะ คลิปหน้าค่ะจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความเบื่อค่ะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วนะคะ ความเบื่อคืออะไรกัน และคลิปหลังจากนั้นเราจะคุยกันด้วยค่ะว่า ความเบื่อนั้นมีประโยชน์ไหม หรือความเบื่อนั้นกำลังบอกอะไรกับเราอยู่นะคะ ติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ